อ่ะไปโซเชียลกันต่อนะคะเขาบอกว่าร้านเนี่ยนะคะใช้พนักงานรีวิวสินค้าค่ะไม่ใช่แค่ขายของนะไม่ได้ขายของอย่างเดียวตอนนี้มันต้องขายขำด้วยเพราะว่าคนเครียดกันเยอะขำขนาดไหนไปดูกันค่ะ
อืม
โกโกวา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ได้
ขายอะไรอ่ะ
เอ็นดูอ่ะ
อ๋อขายเครื่องเป่าลมไร้สาย
เครื่องเป่าลม
อ๋อ
อืม
อ่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
อ๋ออันนี้ก็อีกชนิดหนึ่ง
เขาไม่พูดเลยนะพี่ผู้
คือเดี๋ยวนี้มันคือช่องทางการขายของอย่างหนึ่งจริงๆนะ
นั่นน่ะ เออ
บางทีอ่ะเราสไลด์ไปเจออะไรปกติสวยๆงามๆแบบนี้มันก็เอออาจจะธรรมดาแต่พอ
ใช่
เห็นอะไรตลกอ่ะขนาดชมพู่เองยังหยุดดูเลย
เนาะ
หยุดดูแล้วกดหัวใจทิ้งไว้เพราะเดี๋ยวฉันจะได้ไปทำเลียนแบบเขาบ้าง
อ๋อเป็นคอนเทนต์หนึ่ง
อ่ะจริงๆ มันฮาเพราะว่าเดี๋ยวนี้ขายของยังไงให้โลกจำมันก็ต้องมีเทคนิค
เนี่ย เนี่ย
โอ๊ยฉันชอบ
แล้วคือจะบอกว่าเขาเนี่ยไม่พูดเลยไม่ขายแบบไม่พูดเชิญชวนเลยนะว่าของดียังไง ให้ดูเอาเองแล้วก็ตัดสินใจเอาเอง
เออ เออเลิศ
เนี่ย
เออน่ารัก
ปังนะตอนแรกเมื่อกี้ตอนชุดโกโกวาสับสนนิดนึงเหมือนกันว่าขายอะไรขายชุดโกโกวาหรือเปล่าอ๋อแต่ขายเครื่องเป่าลม
ไม่ใช่ นะเขาเนี่ยนะคะเป็นร้านขายอุปกรณ์การเกษตรค่ะคือที่ใช้พนักงานร้านมาอัดคลิปรีวิวสินค้าในรูปแบบฮาๆเนี่ยนะคะก็คือจะผ่านการ
อ๋อ
TikTok นะในในแต่ละคลิปอย่างที่บอกว่าไม่มีการพูดเลยนะคะใช้ความหน้านิ่งเน้นการ
อืม
present สินค้าเน้นการขายขำแล้วเป็นจุดเด่นทำให้คนเนี่ยสนใจร้านนี้มากๆเลยนะคะเพราะว่าคนที่กำลังสนใจเรื่องขำๆเนี่ยเยอะเวลาเข้าไปดูแล้วก็เพลินอ่ะ
คือเขาก็เหมือนเป็นการทดลองให้รู้ไงว่าใช้ยังไงไปเลยนะ
หรอ
แบบให้ดูไปเลยว่าอันนี้ใช้อย่างนี้นะใช้แบบนี้ได้นะอย่างนี้อ่ะ
นี่ฉันกำลังจะขายก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเนี่ยฉันจะทำคอนเทนต์ใน TikTok ฉันก็เน้นกินอย่างเดียวเลยไหมไม่ต้องพูด
ได้นะแม่
ให้แบบเห็นควันร้อนๆกินแล้ว
เพราะ เพราะว่ามันอ่ะเขาเรียกถ้าแบบเกาหลีเขาเรียกว่าม็อกบังคนเขาชอบดูนะคนกินแล้วแบบเป็นเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบเสียงสุด เสียงซดน้ำ แล้วก็ควันควันแล้วก็กินกินอย่างเดียวไม่ต้องพูดอะคนดูนะ
ติดตามของชมพู่เร็วๆนี้นะเย็นตาโฟต้มยำนะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเด็ดนะจ๊ะของชลบุรี
เอ อ ต้องรอ